อาจารย์ครับ เขาบอกว่าเช่าที่วะกัฟของมัสยิดนะฮะมัสยิดก็มีที่เยอะ
ครับ
หน้ามัสยิดนี่เป็นลานหรือเป็นที่ว่างเลยหรือเป็นนาน่ะ
ครับ
นะเป็นที่นาเนี่ยเราเช่าอาจารย์นะฮะแล้วก็มาทำสนามฟุตซอลได้ไหมอาจารย์นะ
ได้ครับแข่งกีฬาอย่ามีการเดิมพันอย่ามีการพนันอย่ามีสิ่งที่มันผิดหลักการศาสนาไม่เป็นไรหรอกครับ
อืม นะออกกำลังกาย
ทำกิจกรรมการแข่งขันกีฬาเป็นหมู่บ้าน
สิ่งดี
แต่ถ้าเฮ้ยไอ้หนูก็ขาสั้นไอ้นี่ก็ขายาวไอ้นุ่นอะไรไอ้นุ่นอะไรเดิมพันไอ้ทีมนี้ชนะได้ทีมนู้นเสีย
อืม อืม อืมทะเลาะกัน
หรือเอาผู้หญิงมาอะไรเงี้ยแล้วก็มีการปะปนกันหรือว่า
อืม
มีการใช้ อะไรสารเสพติดนะ
อืม
ไอ้ทีมนี้กลัวแพ้โดบอะไรเงี้ยนะ <laughs> นะหรือว่าเอาเบียร์เอาเหล้าอะไรมากินกัน
สนามกีฬา อืม เออ
ในที่มัสยิดอันนี้ไม่อนุญาต
สนามแข่งขันอืม
นะถ้าเช่าทำประโยชน์นี่มีการแข่งกีฬากันนะไม่มีปัญหาอะไร นะอันเนี้ยก็นั่นแต่ว่า อย่าไร้สาระกับเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เยอะจนกระทั่ง ไม่ได้มีอะไรที่เป็นประโยชน์เกิดขึ้นในบนแผ่นดินที่เรายกให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานอกจากรายได้นะครับเราไม่ต้องมัสยิดไม่ได้ต้องการแค่รายได้แต่ต้องการให้มัสยิดพื้นที่ของมัสยิดเนี่ยได้บริการศาสนาของอัลลอฮฺมากกว่าที่จะบริการ
ครับ อืม อืม
เรื่องสันทนาการพวกนี้นะครับแค่อนุญาตเท่านั้นนะแต่ไม่ได้แปลว่าสุนัตให้ทำแต่ถ้ามีเรื่องที่ผิดหลักการศาสนาเกิดขึ้นต้องยกเลิกโครงการยกเลิกสัญญาตัวนี้ทันทีเลย
ครับ อืม อืม ครับ